ต้นกำเนิดของนารีผลตำนานมีอยู่ว่าเมื่อครั้งพระเวสสันดรกับพระนางมัทรีพร้อมกับกันหาและชาลีได้ถูกเนรเทศออกจากนครจึงเดินทางไปสู่ป่าหิมพานต์และบำเพ็ญเพียรปฏิบัติธรรมอยู่ที่นั้น ที่ป่าหิมพานต์มีสัตว์ป่ามากมายอันตรายรอบด้านทว่าสัตว์ป่าทั้งหลายเมื่อได้รับเมตตาจิตจากพระเวสสันดรก็คลายความดุร้ายลงกลายเป็นมิตรนอกจากสัตว์ป่าทั้งหลายแล้วก็ยังมีดาบสคนธรรพ์อาศัยอยู่ บางครั้งพระนางมัทรีออกหาอาหารหาผลไม้ตามลำพังคนเดียวหากดาบสคนธรรพ์มาพบเข้าอาจตบะแตกแล้วล่วงศีลได้ท้าวสักกเทวราชได้เล็งเห็นเหตุร้ายจึงเนรมิตต้นไม้ไว้รอบพำนักของพระเวสสันดรเป็นต้นไม้วิเศษออกผลเหมือนสตรีเมื่อเหล่าบรรดาดาบสคนธรรพ์ทั้งหลายเดินทางมาพบเข้าจึงพากันไปเด็ดเพื่อจะกินทำให้เหล่าบรรดาดาบสคนธรรพ์หมดอิทธิฤทธิ์ลงไม่สามารถห่อไปต่อหรือออกมาได้ทางเดียวที่จะออกมาก็ต้องบำเพ็ญเพียรใหม่จนแก่กล้าจึงจะออกไปได้ การที่ท้าวสักกเทวราชเนตรต้นไม้วิเศษนี้เพื่อเป็นด่านป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้ายแก่นางมัทรีให้เสื่อมเสียได้แม้พระเวสสันดรและพระนางมัทรีจะเสด็จออกจากป่ากลับเข้าเมืองไปแล้วต้นนารีผลก็ยังคงมีอยู่ในที่นั้นตราบเท่าทุกวันนี้